ครับผมมื้อนี้ก็ มาเบิ่งคอกงัวนะครับคอกนี่เคยมาทีนึงนะครับ ผมเนาะนี่คือที่จำได้เนาะครับเนาะมาเบิ่งว่างัวมันตัวใหญ่ซ้ำใด นะครับ โอ้งัวช่วงนี้กำลังบ่อึดหญ้ากิน บ่อึดหญ้ากินว่าซั่นครับพี่น้องมันก็เลย มีแต่ตัวใหญ่แบบนี้ครับ อืม ที่จะเห็นเป็นโค้งเนี่ยเพราะส่วนมากก็จะเป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะครับโอ้ยสีแดงตรงๆนะครับ นี่ครับ แดงตรงคือตัว ลูกตัวนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเดี๋ยวก่อนที่ตัวน้อยๆนะครับตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับใหญ่ขึ้นมาตามอายุมันแล้วเนาะครับเนาะ อืมน้ำนมทรงดีครับ เรียบหูใหญ่ สีแดงแบบเก็ตเลยล่ะครับผม เนาะก็ถือว่าแดงระดับหนึ่งครับผม เนาะ นี่ครับ เฮ้ยลุกลุกอืม อันนี้เป็นลูกติดบ้านก่อนเป็นซื้อมาให้เลยนะครับมันก็ผสมพอบ้านบ้านมานะครับ ก็เลยได้ตัวดีนะครับ ตัวใหญ่ดีครับใหญ่ดี เดี๋ยวอยากไปเบิ่ง อืม ตัวนั้นแดงจนซ้ำแดงซ้ำแน่นะครับนี่ครับ กำลังกินหญ้าแองอร่อยอร่อยเลย นะครับ นี่แม่เพิ่น ลุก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  ช่วงนี้ก็ช่วงกำลังพักผ่อนนะครับ อืม นี่นี่ก็โอ้ถ้าแม่นนี่ก็ทำให้เพิ่นปล่อยก็ได้หลายตังค์อยู่แต่เพิ่นบ่ทันปล่อยนะครับเดี๋ยวว่าถ้าเพิ่นปล่อยผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง นะครับ <coughs> แต่มีเดียโตหัวใหญ่ๆมันเถอะ นะครับ ก็เป็นแบบคอกบ้านๆแต่ว่าก็ ถือว่า เลี้ยงงัวได้น้ำดีเนาะครับเนาะพอเป็นเลี้ยงเป็นอาชีพเลี้ยงมาหลายปีแล้ว นะครับตัวนึงนอนนิ่งๆอยู่ ตัวนั้น ก็เป็นแม่สาวนะครับแม่สาวนะครับ อยู่นี่เพิ่นสิมักสายพันหู <laughs> สายหู สายหูจักหน่อยนะครับ <coughs> ผู้ใดอยากแบ่งปันก็สามารถมาสอบถามได้เด้อฟังฟังว่าเพิ่นก็สิอยากปล่อยแต่เพิ่นมันบอกว่าตัวใดอยู่นะครับเนาะ มา ลุก ลุกลุก อืม นอนลุก นอนเสย <laughs> นะครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มหุ่น แล้วก็มีน้ำกันอะไรนะแยกกันอยู่ นะครับแยกกันอยู่นะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นสองแม่สี่ตัวนะครับแม่ลูกนะครับ แม่ลูกแม่ลูก นะครับนี่อีกตัวหนึ่ง นอนเองๆอยู่นี่ <laughs> นี่ด้านหนึ่งครับด้านหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็ก็เป็นแม่สาวของพ่อสาวมันเลย ได้ลูกหนึ่งแล้วครับนี่นี่นอนอยู่นี่ครับนี่ โอ้ มีแต่แกแบบงัวกวางไก่โค้งง่ายๆครับผม หาสายพันธุ์ที่ดีมาผสม รายการเลยครับ นี่นะครับผม อืม เอาหนึ่ง ถึงจะเป็นแบบคอกบ้านแต่มีแต่ตัวงาม <laughs> มีแต่ตัวงามครับมีแต่ตัวเป็นแต่อ่อนซ้อน ช่วงนี้พักผ่อนว่าถ้ากินอิ่มมันก็นอนพักผ่อนเสียบนอน มันก็สีอ้วนสีพี่นะครับเนาะนอนเอาเนื้อแห้งนอนเอาเนื้อเอาหนัง <laughs> นะครับ พักผ่อนก็สีพี่ก็ เลี้ยงแบบบ้านๆเขาครับผมคอกนะครับเนาะแต่ว่าคอกมันก็เฮ็ดโอเคอยู่กว้างขวาง นะครับอากาศถ่ายเทได้ดี นะครับ มีจักตัวแล้วนี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับ นี่ทั้งหมดแปดตัวนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็สีเลี้ยงมาโดนนะครับเบิ่งเขาที่ครับ นะครับ ตัวนี้ครับ แดงซ้ำถ้าเป็นตัวแม่นี่คือสิ ถ้าเป็นตัวแม่นี่คือสิได้ราคาดีตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเขาย่างก็เบิ่งทางนี้ นี่ครับบรรยากาศทั่วไปของคอกเพิ่นนะครับ ก็อยู่กลางทุ่ง กลางทุ่งหน้าเขานี่แหละครับผมเนาะ หญ้า เบิดครับช่วงนี้ เพราะหญ้าถือฝนถือยังเวลานี่กับหูทางมาเกี่ยวนะครับเกี่ยวให้นะครับเดี๋ยวหญ้าเขามาเบิ่งทางนี้นะครับ อืม วันนี้ที่มาถ่ายเที่ยวก้อนนี่ครับที่น้อยๆดี นะครับตอนนี้ก็เริ่มใหญ่เป็นนุ่มแล้วใหญ่เป็นนุ่มเป็น นี่แหละครับ อืม หูหูครับ น้ำได้โค้งใหญ่สูงนะครับเนาะ เออเสียเสียหนี นิดนึงบ่เป็นหยังครับ อืม แม่เพิ่นนอนเอกเล็กอยู่เลยบ่สนเลย โห่โห่ครับตัวนี้โห่ อืมครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมคอกงัวนะครับเนาะ ว่าคอกงัวบ้านๆเขาเลี้ยงกันแบบใดครับผมสวัสดีครับ